เรื่องจริงเกี่ยวกับการหาสปอนเซอร์ ซึ่งถ้าใครมองหาสปอนเซอร์เนี่ยต้องรีบฟังทางนี้ เพราะว่าท้ายคลิปเนี่ยเรามีแจก trick ในการหาสปอนเซอร์ด้วย คือปิมอะหาสปอนเซอร์แล้วก็ติดต่อฝั่ง business relationship คือเยอะมากๆ fact ข้อที่หนึ่งที่อยากบอกคือการปิดดีล business อะโดยเฉลี่ยแล้วมันจะใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง วีค อย่างเร็วๆ คือจะบอกว่ามันใช้เวลาในการ take decision ก็พยายามเผื่อเวลาสักแบบ สามถึงสี่ เดือนก่อนวันเริ่มงานในการหา sponsorship fact ข้อที่ สอง การหา sponsorship ไม่ใช่เรื่องที่ง่ายนะทุกคน connection อะเป็นหนึ่งในส่วนสำคัญเหมือนกัน เพราะว่าคือการที่เรามี connection อะมันทำให้ process ในการติดต่อมันเร็วมากยิ่งขึ้น fact ข้อที่ สาม ก็คือเป็นเรื่องที่ปกติมาก ๆ ที่ไม่ว่าจะ business หรือว่าแบรนด์ต่าง ๆ ที่มาร่วมงานกับเราอะเขาจะขอลดราคา sponsorship หรือว่าจะขอ barter แทนเขาว่า barter คือการที่สมมติเราตั้งราคาไว้ สมมติเราบอกว่าสปอนเซอร์ tier แสนหนึ่งเขาอาจจะขอ barter เป็นขอจ่ายเงินสด ห้าหมื่น ได้ไหมอีก ห้าหมื่น เป็นแบบ Product จากแบรนด์เขาแทนอะไรเงี้ย คือพยายามตั้งราคาเกินที่เราอยากได้ สมมติเราอยากได้ sponsorship หนึ่งแสนให้ตั้งไว้แสนห้าเพื่อที่จะเผื่อว่าเขากดราคาเป็นแสนหนึ่งแล้วก็ fact ข้อที่ สี่ หรือว่าเป็น trick ที่สำคัญมากๆ คือถ้าใครที่ติดต่อ sponsorship ครั้งแรก ไม่เคยคุยมาก่อนไม่มี contact list พยายามลองโทรไปแล้วขอ contact person ความหมายคือพยายามขอเบอร์ที่ไม่ใช่ ศูนย์สองอะทุกคน พยายามขอเบอร์แบบ ศูนย์แปด ศูนย์เก้า ที่เป็นเบอร์แบบส่วนตัวของพี่ๆ คนนั้น ซึ่งอันนี้ก็คือจะเป็น fact แล้วก็เป็น trick ในการหาสปอนเซอร์ละกัน จริงๆ ก็สามารถ ดี เอ็ม มาหาพวกเรา Swipe Vibe แล้วก็สู้ๆทุกคน บ๊ายบาย